สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี เมื่อมองดูราชวงศ์ต่างๆในยุโรปแล้ว อาจกล่าวได้ว่าราชวงศ์สเปนมีทั้งเรื่องดราม่าและต้นแบบที่ดี บางครั้งผมก็สงสัยว่าพวกเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันจริงหรือ กษัตริย์เฟลิเป้ที่หก ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบันมีพระนามเต็มว่าเฟลิเป้ ฮวนปาโบ อัลฟองโซ เดโตโดส โลสซานโตส เดบอนบอนเดเกเซีย ทั้งสี่คนในครอบครัวนับว่าเป็นแบบอย่างของการทำงานในปัจจุบัน ชีวิตของพระราชินี เลติเซีย ออติส โรกาโซลาโน ก็ถือว่าเป็นตำนานอีกบทหนึ่ง พระองค์เคยหย่าร้างมาก่อน เคยเป็นภรรยาน้อยและนักข่าวสงคราม และสุดท้ายก็กลายมาเป็นคู่ครองของกษัตริย์ พระธิดาทั้งสองพระองค์ก็เป็นที่รักใคร่ของผู้คนเป็นอย่างมาก ในปี สองพันยี่สิบ หนึ่งในเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดของราชวงศ์สเปนก็คือ อดีตกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง ซึ่งสละราชบัลลังก์ไปแล้ว ได้ขับไล่พระองค์เองออกจากสเปน แต่สาเหตุที่ทำเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะว่าชายวัย แปดสิบสอง ปีพระองค์นี้ดื้อรั้นหรืออะไร แต่มีสาเหตุมาจากข่าวอื้อฉาวมากมาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เช่นการออกนอกลู่นอกทางในชีวิตแต่งงาน พระองค์มีภรรยาลับอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คน จนลูกนอกสมรสมาแสดงตัว ในช่วงที่ประเทศประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจ พระองค์ก็ไปล่าสัตว์อย่างฟุ่มเฟือยที่แอฟริกา เป็นต้น ข่าวอื้อฉาวแต่ละเรื่องล้วนสร้างความตกตะลึงแก่ประชาชน จนบีบให้กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งต้องรีบสละราชบัลลังก์ แล้วให้เจ้าชายเฟลิเป้ที่หก ซึ่งเป็นพระโอรสขึ้นครองราชย์เพื่อรับมือกับสถานการณ์อันยากลำบากแทนพระบิดา ในปี สองพันยี่สิบ กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งถูกสอบสวน เนื่องจากต้องสงสัยเรื่องการติดสินบน นึกไม่ถึงว่ากษัตริย์ผู้ชราวัย ซึ่งเป็นที่รักของชาวสเปนมาทั้งชีวิต กลับมาเสื่อมเสียชื่อเสียงในภายหลัง เชื้อพระวงศ์พระองค์อื่นก็ไม่น้อยหน้ากัน เจ้าหญิงคริสติน่า พระเชษฐภคินีของกษัตริย์เฟลิเป้ที่หก กับพระสวามีของพระองค์ ร่วมมือกันยักยอกเงิน และใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลือง จนท้ายที่สุด เจ้าหญิงก็ถูกลบพระนามออกจากราชวงศ์ ส่วนเจ้าชายฟอยแลนด์ พระภาคินัยของกษัตริย์เฟลิเป้ที่หก ก็มักจะใช้อำนาจข่มเหงและกลั่นแกล้งผู้อื่นมาตั้งแต่เด็ก วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าราชวงศ์สเปนวุ่นวายเพียงใด เรามาเริ่มกันที่อดีตกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง ตอนพระองค์ประสูติระบอบกษัตริย์ของสเปนถูกโค่นล้มไปแล้ว เจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งจึงถูกบีบให้ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศไปกับครอบครัวตั้งแต่เด็ก ผมให้เวลา สาม วินาทีสำหรับคำถามที่ว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งจะขึ้นครองราชย์ได้อย่างไรภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ คำตอบก็คือ บัลลังก์นี้พระองค์ได้มาอย่างง่ายดาย ตอนนั้นสเปนถูกปกครองโดยผู้นำเผด็จการ ฟรังซิสโก ฟรังโก ฟรังโกต้องการหาหุ่นเชิด ก็เลยฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้นมา เขาจึงนำตัวเจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งกลับมา ฟรังโกจัดการให้พระองค์ทรงศึกษาเล่าเรียน เป็นการศึกษาของราชวงศ์ตามแบบฉบับของยุโรป แทบจะไม่แตกต่างจากเจ้าชายวิลเลียมแห่งอังกฤษเลย ฟรังโกประกาศว่าเจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งจะเป็นผู้สืบทอดอำนาจของเขาในอนาคต เจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งอยู่ข้างกายฟรังโกเพื่อรอเวลา ในที่สุดทายาทของฟรังโกก็โดนระเบิดกลางถนน หลังจากนั้นไม่นาน ฟรังโกก็ล้มป่วยจนเสียชีวิต โชคชะตานำพาให้เจ้าชายฮวนกาโลสที่หนึ่งได้ครองบัลลังก์ ในตอนแรกพระองค์ถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิดของฟรังโก ไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนก็จะมีคนปาผลไม้ใส่ หลังจากขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ตั้งใจสร้างระบอบประชาธิปไตย จนค่อยๆเอาชนะใจชาวสเปนได้ และไม่กลัวการคุกคามจากผู้ที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตอนที่ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาคอยขัดจังหวะ การกล่าวสุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีสเปน พระองค์ก็ดุอีกฝ่ายต่อหน้าคนทั้งโลกว่า คุณหุบปากสักทีเถอะ บุคลิกที่โดดเด่นเช่นนี้ทำให้คนสเปนชื่นชอบมาก ดังนั้นในสมัยก่อนทุกคนจึงเคารพอดีตกษัตริย์ ผู้ที่มีบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์พระองค์นี้มาก เรื่องราวความรักของพระองค์ก็ดูจะหวานชื่นมาก พระองค์ได้พบกับองค์หญิงโซเฟียแห่งกรีซในงานเลี้ยงบนเรือสำราญ เจ้าหญิงแสนขี้อายตกหลุมรักกษัตริย์รูปงามอย่างฮวนกาลอสที่หนึ่ง ทั้งสองพระองค์มีประสบการณ์ที่คล้ายกัน มีพระสิริโฉมที่เหมาะสมกัน เพียงไม่นานทั้งสองพระองค์ก็คบหากัน ความรักหวานซึ้งจนมีพระธิดาสองพระองค์ และพระโอรสหนึ่งพระองค์ และครองรักกันอย่างมีความสุข แต่ต้องขอโทษจริงๆ เรื่องราวดั่งเทพนิยายนี้ล้วนเป็นเรื่องโกหก กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งเปรียบเหมือนม้าพยศ หลังจากอภิเษกสมรสแล้ว พระองค์ก็เปิดเผยโฉมหน้าของชายหนุ่มแสนเจ้าชู้ให้เห็น ตั้งแต่ดาราไปจนถึงขุนนางชั้นสูง หรือแม้แต่หญิงชาวบ้านธรรมดา ไม่ว่าจะส่งตัวผู้หญิงคนไหนไปให้ พระองค์ก็ไม่เคยปฏิเสธ พระองค์มีภรรยาลับมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน จากการตรวจสอบของสื่อสเปน กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งยังเคยตามจีบไดอาน่าสเปนเซอร์ด้วย โดยถือโอกาสช่วงที่พระชายาไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะมายอร์กา พระองค์ก็หาเหตุผลต่างๆ เพื่อใกล้ชิดไดอาน่าและติดตามเธอไปตามที่ต่างๆ ภรรยาลับของกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งที่โด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งก็คือ คอเรนา ซูไซ วิทเจนสไตน์ เธอได้รับสมญานามว่าพระชายาลับแห่งสเปน คอรินนาเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกเธอแต่งงานกับเจ้าพ่อธุรกิจโลจิสติกของอังกฤษ จนได้ทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามหาศาล ครั้งที่สองแต่งงานกับกราฟแห่งเยอรมันที่มีตำแหน่งเป็นเจ้าชาย จนเธอได้ตำแหน่งพระชายา ด้วยวิธีการที่รวดเร็ว แม่นยำ และโหดเหี้ยม ทำให้โคริน่ามีทั้งชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติ และยังได้รู้จักกับคนใหญ่คนโตมากมาย ซึ่งรวมถึงกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งด้วย จนกลายเป็นความรักที่มีวัยห่างกัน ยี่สิบหก ปี หลายครั้งเวลาไปออกงาน พระองค์จะพาพระชายาลับคนนี้ไปด้วย แต่การที่คอริน่าได้รับความโปรดปรานจากกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง ท่ามกลางภรรยาลับมากมายของพระองค์ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เพราะรูปโฉมของเธอ เรื่องที่ทำให้ผู้คนต่างตกตะลึงก็คือ คอริน่าเข้ามาแทรกแซงการเมืองของสเปน โดยไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนนอกเลย เธอเขียนสุนทรพจน์ทางการทูตให้กับกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง ช่วยหาแหล่งเงินทุนให้สเปน ตอนที่ไปเยือนซาอุดีอาระเบีย ก็ได้รับการต้อนรับอย่างสูงสุด ราวกับเป็นตัวแทนของกษัตริย์ แม้แต่หน่วยข่าวกรองของสเปนก็ยังตั้งรหัสลับให้เธอ เพื่อส่งให้ไปปฏิบัติภารกิจบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ตอนที่ให้สัมภาษณ์ คอริน่าบอกว่า ฉันอุทิศตนเพื่อประเทศนี้มากเกินไปแล้ว ชาวเยอรมันคนหนึ่งมาเป็นสายลับให้กับประเทศสเปน เท่านี้ก็แปลกมากแล้ว ในปี สองพันสิบสอง คอริน่ากับลูกๆของเธอที่เกิดจากอดีตสามีและสามีคนก่อนๆของเธอ รวมทั้งกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง ทุกคนไปเที่ยวด้วยกันเป็นหมู่คณะ การรวมตัวเช่นนี้ดูไร้เหตุผลมาก แต่เรื่องที่พวกเขาทำยิ่งน่าโมโหมากกว่า ตอนนั้นประเทศสเปนประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งยังตรัสอยู่ว่า พระองค์ทรงกังวลจนนอนไม่หลับ ปรากฏว่าเพียงชั่วพริบตา พระองค์ก็ไปล่าช้างกับกลุ่มคนที่กล่าวไปข้างต้นที่แอฟริกา โดยเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเฉพาะขาไปสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เรียกได้ว่าฟุ่มเฟือยมากๆ ตอนแรกมีไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ แต่กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งเล่นสนุกเกินไปจนเผลอหกล้มกระดูกหัก เรื่องนี้จึงถูกเปิดเผยออกมา และส่งผลให้ชาวสเปนโมโหมาก และเรียกร้องให้พระองค์สละราชบัลลังก์ แล้วทุกคนก็เริ่มเปิดเผยเรื่องราว ระหว่างโคริน่ากับกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็มีชายหญิงคู่หนึ่งปรากฏตัวออกมา และบอกว่าพวกเขาเป็นลูกนอกสมรสของพระองค์ สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์ได้ ภาพลักษณ์ของอดีตกษัตริย์จึงพังทลายลง คำวิจารณ์ต่างๆเป็นไปในทางลบ สุดท้ายจึงทำได้เพียงสละราชบัลลังก์ในปี สองพันสิบสี่ และให้เจ้าชายเฟลิเป้ที่หกขึ้นครองราชย์เพื่อกอบกู้ภาพพจน์ แต่เรื่องอื้อฉาวของอดีตกษัตริย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อไม่กี่ปีมานี้มีสื่อสเปนได้เปิดเผยคลิปเสียงของกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งกับโคลิน่า โดยพระองค์ที่ทรงสูญเสียตำแหน่งและชื่อเสียง ขอร้องให้คอริน่ากลับมาหา โดยตรัสว่าจะประทานทรัพย์สมบัติให้ เมื่อทุกคนสืบต่อไปจึงพบว่าพระองค์เคยประทานเงินให้คอริน่าจำนวน หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพัน ล้านบาท แต่เงินจำนวนมหาศาลนี้มีที่มาที่ไม่ชัดเจน มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นเงินสินบน ดังนั้นพระองค์จึงกลายเป็นหัวข้อวิจารณ์ของประชาชนอีกครั้ง ผลสุดท้ายพระองค์ก็ตัดแบบคลุมเครือ และไม่ได้ตอบว่าเงินจำนวนนี้มาจากไหน ในตอนนั้นกษัตริย์เฟลิเป้ที่หกจึงรีบประกาศว่าพระองค์ขอสละสิทธิ์ในการสืบทอดทรัพย์สินของพระบิดา คล้ายกับจะยอมรับในการกระทำทั้งหมดของพระบิดา และเป็นการแยกพระองค์เองออกมาจากพระบิดาที่มีข่าวอื้อฉาวมากมาย อดีตกษัตริย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในสเปนไม่ได้แล้ว มอบจดหมายเปิดผนึกถึงพระโอรส จากนั้นก็หนีออกจากประเทศสเปนไปอยู่ที่โดมินิกัน แต่ในตอนนั้นคอริน่าก็ยังไม่ลืมที่จะมาเหยียบย่ำอดีตกษัตริย์พระองค์นี้อีกครั้ง เธอออกมาให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ และประกาศอย่างอาถรรพ์ว่า เงินที่กษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่งประทานให้เธอ เป็นสิ่งที่เธอสมควรได้รับ แล้วพระองค์ก็เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะประทานทรัพย์สมบัติให้ฉันด้วย ส่วนเรื่องที่พระองค์หลบหนีไปก็เป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่พระองค์ทำไว้ ส่วนฉันก็เป็นเพียงคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิด อดีตกษัตริย์มีพฤติกรรมที่ไม่น่านับถือเช่นนี้ เชื้อพระวงศ์คนอื่นก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน อย่างเช่นเจ้าหญิงคริสติน่า พระธิดาองค์รองของอดีตกษัตริย์ ในวัยเยาว์เจ้าหญิงพระองค์นี้ก็เป็นต้นแบบที่ดีมาก เป็นหนึ่งในเจ้าหญิงไม่กี่พระองค์ของยุโรปที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท และยังร่วมงานการกุศลเป็นประจำ เคยฝึกงานที่สหประชาชาติ ทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรี มีฝีมือการเล่นสกีและเล่นเรือใบ ในระดับมืออาชีพ เคยเป็นตัวแทนของสเปนไปร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และในงานกีฬาโอลิมปิกนี้เอง พระองค์ได้รู้จักกับนักกีฬาแฮนด์บอลที่ชื่อ อินยากิ อูดังการิน อูดังการินเป็นนักกีฬาชื่อดังของสเปน เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในนามของประเทศ ตอนที่คบหากันผู้คนต่างก็แสดงความยินดี ทั้งคู่จัดพิธีอภิเษกสมรสตามแบบฉบับในเทพนิยาย เป็นที่จับตามองของผู้ชมกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก หลังแต่งงานก็ยังคงหวานชื่น มีบุตรสี่คน แต่ต้องขอโทษด้วยครับ เรื่องราวดังเทพนิยายนี้ก็เป็นเรื่องโกหกอีกเช่นเคย ในปี สองพันสิบเอ็ด มีการเปิดเผยว่าอูดังการินทำความผิดไว้มากมาย นอกจากเรื่องที่ไม่ใส่ใจกับตำแหน่งหน้าที่การงานแล้ว เขายังยักยอกเงินส่วนกลาง ติดสินบนและฟอกเงิน ซึ่งเจ้าหญิงคริสติน่าก็ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทั้งคู่ยักยอกเงินไปมากกว่า ห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาท อูดังการินยังให้คอริน่าช่วยหางานที่เกี่ยวข้องกับการเงินให้เขาด้วย อูดังการินและเจ้าหญิงคริสติน่าก่อเรื่องน่าอับอายจนต้องขึ้นศาล ถึงแม้ทั้งคู่จะปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สุดท้ายอูดังการินก็ถูกตัดสินจำคุก หก ปี และส่งไปอยู่ในเรือนจำหญิง ในจุดนี้ผมก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นเรือนจำหญิง ส่วนเจ้าหญิงคริสติน่าถึงแม้จะได้รับการยกเว้นโทษ แต่เนื่องจากได้รับผลประโยชน์จึงถูกปรับเป็นจำนวนเงิน สองจุดหก แสนยูโร หรือประมาณ สิบ ล้านบาท และต้องสูญเสียตำแหน่งเจ้าหญิงไปด้วย ด้วยเหตุนี้ภาพลักษณ์อันดีงามของพระองค์กับราชวงศ์สเปนจึงสูญสลายไป จากนั้นทั้งคู่ก็หย่ากัน ความรักและการงานตกต่ำลงเรื่อยๆ เจ้าหญิงอันเป็นที่รักกลายมาเป็นผู้ทำลายทรัพย์สินของครอบครัว เรื่องราวของเจ้าหญิงคริสติน่าก็ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังเช่นกัน ส่วนกษัตริย์เฟลิเป้ที่หก ซึ่งไม่มีข่าวอื้อฉาวเหมือนกับพระบิดาและพระเชษฐาภคินี ได้รับแรงสนับสนุนประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอด พระองค์ทรงศึกษาระดับปริญญาตรีที่สเปน และทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่อเมริกา แล้วยังทรงเป็นนักกีฬาด้วย พระองค์ทรงโปรดการเล่นสกีและแล่นเรือใบ มีฝีมือระดับมืออาชีพ เคยทรงเป็นตัวแทนของสเปนไปร่วมการแข่งขันเรือใบโอลิมปิกในบาร์เซโลนา ทว่าพระชายาเลติเซีย พระชายาสามัญชนของพระองค์กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมาก นอกจากพระชายาเลติเซียจะมาจากสามัญชนแล้ว ยังเคยหย่าร้างมาก่อนด้วย ตอนอายุ สิบห้า ปี เลติเซียก็หลงรักคุณครู วิชาดาราศาสตร์สมัยมัธยมที่อายุ ยี่สิบแปด ปี จนภายหลังก็ได้เป็นภรรยาน้อย และกลายมาเป็นภรรยาหลักได้สำเร็จ แต่หนึ่งปีให้หลังทั้งคู่ก็หย่าร้างกัน แน่นอนว่าการได้อภิเษกสมรสเข้ามาในราชวงศ์แสดงให้เห็นว่าสตรีผู้นี้ไม่ธรรมดาเลย เลติเซียเป็นคนหน้าตาดี จัดว่าเป็นคนสวยอันดับต้นๆของราชวงศ์ในยุโรป บุคลิกก็ดีมาก สวมใส่ชุดไหนก็ดูสวย ที่สำคัญคือเธอทุ่มเทให้กับการทำงานมาก และมีผลงานที่โดดเด่น เคยเป็นนักข่าวสงครามของสเปน และเคยเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ ในปี สองพันสอง เลติเซียไปที่แคว้นกาลิเซียเพื่อทำข่าวเกี่ยวกับซากเรือบรรทุกน้ำมันเพสทริก จึงได้พบกับเจ้าชายเฟลิเป้ที่หก ที่มาตรวจงานพอดี ทั้งสองคนชอบพอกันตั้งแต่แรกเห็น จากนั้นก็เริ่มคบกันแบบลับๆ หลังจากคบหากันได้หนึ่งปีครึ่ง ทั้งคู่ก็เข้าพิธีอภิเษกสมรสในโบสถ์ ว่ากันว่าเนื่องจากในการแต่งงานครั้งแรก เลติเซียไม่ได้จัดพิธีในโบสถ์ ดังนั้นครั้งนี้เธอที่หย่าร้างแล้วจึงสามารถเดินเข้าไปเป็นเจ้าสาวในโบสถ์ได้ ราชวงศ์สเปนยังมีเชื้อพระวงศ์ที่ดื้อรั้นมากอีกพระองค์หนึ่ง นั่นก็คือเจ้าชายฟอยแลนด์ พระโอรสของเจ้าหญิงเอเลนาที่เป็นพระธิดาองค์โตของกษัตริย์ฮวนกาโลสที่หนึ่ง เจ้าชายฟอยแลนด์นับเป็นพระภาคินัยของกษัตริย์เฟลิเป้ที่หก ฟอยแลนด์มีพ่อที่พึ่งพาไม่ได้ชื่อว่าเจมี่ เดอะมาริชารา ซึ่งแม้เจมี่จะไม่มีข่าวอื้อฉาวระดับโลกเหมือนกับอูดังการิน แต่ก็มีข่าวอื้อฉาวออกมาเรื่อยๆเช่นกัน เช่น มีรสนิยมทางเพศที่ผิดปกติ เสพสิ่งที่ไม่ดี ใช้กำลังกับคนในครอบครัวเป็นต้น โดยรวมแล้วผู้คนมักจะมีภาพจำที่ไม่ดีของเขามากกว่า หลังจากเขากับเจ้าหญิงเอเลนาทนทุกข์กันอยู่หลายปี สุดท้ายก็หย่าร้างกัน เจ้าชายฟอยแลนด์ก็เดินตามรอยพระบิดาอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ตอนเจ้าชายมีพระชันษาหกปี พระองค์ไปร่วมพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าชายเฟลิเป้ที่หกกับเลติเซีย พระองค์ทรงเตะเจ้าหญิงวิกตอเรียที่เป็นพระภาคินีต่อหน้าคนทั้งงาน และสายตาของผู้ชมทั่วโลก พระองค์ออกไปล่าสัตว์กับพระบิดา แล้วยังใช้อาวุธปืนยิงขาของตัวเองด้วย เรื่องที่ผู้คนจดจำได้มากที่สุดเกี่ยวกับเจ้าชายฟอยแลนด์ก็คือ พระองค์ทรงแซงคิวต่อแถวในสวนสนุก แล้วโดนเด็กชายชาวจีนคนหนึ่งกล่าวเตือน แต่พระองค์กลับก่นด่าชาวจีน แล้วยังตรัสอีกว่า พระองค์เป็นทายาทลำดับที่สี่ของราชบัลลังก์ จึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น จนเกือบจะกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศ หลังจากกษัตริย์เฟลิเป้ที่หกขึ้นครองราชย์ ทายาทลำดับที่สี่แห่งราชบัลลังก์พระองค์นี้ยังคิดวางแผนช่วงชิงราชบัลลังก์ด้วย วิธีการก็คือร่วมมือกับเพื่อนก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่าลัทธิฟอยแลนด์ โดยออกไปตีฆ้องร้องป่าวบนท้องถนนทุกวัน และตั้งตัวเองเป็นนายพลผู้ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ดูจะเป็นเรื่องตลกเล็กๆ แต่ก็สร้างความปวดหัวอยู่ไม่น้อยเลย เรื่องราวทั้งหมดของเชื้อพระวงศ์ทั้งสามรุ่นทำให้ชาวสเปนมีภาพจำต่อราชวงศ์ที่นับวันก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ประชาชนที่โกรธเคืองถึงกับเรียกร้องให้ล้มล้างระบอบกษัตริย์อีกครั้ง ตอนนี้คงมีเพียงตระกูลของกษัตริย์องค์ปัจจุบันที่ประชาชนพอจะไว้วางใจได้ หลังจากอดีตกษัตริย์เกิดเรื่อง กษัตริย์เฟลิเป้ที่หกก็หยุดจ่ายเงินเดือนให้พระองค์ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชน ส่วนพระชายาเลติเซีย หลังจากอดทนมาหลายปี แต่กลับไม่เคยพร่ำบ่น หลังจากอดีตกษัตริย์หนีไปแล้ว พระองค์ก็เลือกที่จะละทิ้งความเกลียดชัง และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบ ทรงหลงไหลในการถ่ายภาพและศิลปะ ถึงแม้ตอนนี้ราชวงศ์กรีซของพระองค์จะถูกโค่นล้มไปแล้ว แต่เจ้าหญิงมาเรีย โอลิมเปีย แห่งกรีซกำลังโด่งดังมากในวงการแฟชั่นปัจจุบัน เรื่องราวที่ยิ่งกว่าละครดราม่าของราชวงศ์สเปนก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ